สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม PoppyZaa ในวันนี้ผมจะมา present ในเรื่องของ build ปืน MK4 Proud to present มากนะฮะ อยู่ใน Expert Choice นะครับ จะมี 2 คนเนาะ ในรอบนี้เนี่ย จะเป็นผมกับคุณก้องนะครับ Badness Gamer นะ ของคุณก้องเนี่ยเขาจะเป็นของ OP นะครับ ส่วนของผมเนี่ยจะเป็นของ Warfare build นี้เนี่ยทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ จนถึงวันที่ 5 ธันวานะ การก๊อปโค้ดเนี่ยก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการก๊อปโค้ด ส่วนปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นลิงก์ไปทางช่องของผม เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกันไป preview ให้ดูว่าโค้ดของผมเนี่ยเล่นต้องเล่นแบบไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่นปืนใหม่ตัวที่ผม present เอาไปนะครับ แล้วอยู่ด่านหลุมเพาะซะด้วย ก็จะมีการเรื่องของระยะประชิดระยะกลางพอได้ ทีนี้มันเป็นปืนหมอใช่ไหมผมก็คงจะแนะนำว่า type เนี้ยเหมาะกับหมอผู้ชายมากกว่า เนื่องจากว่าหมอผู้ชายเนี่ยมันมีระเบิดควัน มันก็จะแบบช่วยปิดบังตัวเองได้ดีหน่อยนะเนี่ยเห็นปะไม่ต้องเข้า scope นะ ไม่ต้องเข้า scope นะ เมื่อกี้ตอนแรกผมเผลอไปกดเข้า scope เซตนี้คือไม่ต้องเข้าเลย ยิงล้นๆ จุด A อาจจะไม่ค่อย มันก็มีเห็นแล้วล่ะว่ามันดีขนาดไหน แต่ถ้าจุด B เนี่ยน่าจะเห็นชัดกว่า เพราะว่ามันเป็นพื้นที่แคบ แต่บอกก่อนว่าอันนี้แนะนำจริงๆว่าเป็นหมอผู้ชายเพราะมันมีควันเยอะ ช่วยกบให้ เพราะว่าเป็นที่ไฟเนาะ มันก็ยิงไกลไม่ได้ ระยะที่ผมแนะนำก็คงประมาณสัก 20 เมตรเอง ใกล้อ่ะ 20 จริงๆ อาจจะ 15 เมตรด้วยซ้ำ
Smoke barrage ready.
นะครับพอยิงไกลมากๆปุ๊บ บวกกับที่เราเล็งยากขึ้นด้วยแหละ เพราะมันอยู่ไกลขึ้นโอเคเดี๋ยวเราไปไล่ยิง B1 เลยเฮ้ย B1 หมดแล้วเหรอ น่าจะอยู่ข้างใน ตรงนี้ใช่แน่นอน นั่นไง โอเค เดี๋ยวเราจะไป B2 เนาะ พื้นที่ปิดแบบเนี้ย โอ้โห กินขาดเลยอ้าอ๋อ ไฟเรา เบลอเบลอ เอาสิอะก่อนตายวะ ได้อีก2ตัวเว้ย
Do something while it lasts.
เอาควันโปะไว้ เข้าทางนี้ เฮ้ เอาตายซะแล้วเหรอมีอีกตัวหนึ่ง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ข้างในยังไม่มีละข้างนอก
Doctor is here.
ยิงก่อนนะครับค่อยชุบนะครับ เมื่อกี้กูจะชุบอย่างเดียวแหละไม่มีอะไรละ จุด C เนี่ยแหละระทึกแล้วเพราะว่า แผนที่เริ่มกว้าง นะเริ่มพื้นที่แคบน้อยนะครับก็จะต้องใช้ควันเป็นตัวช่วยในการที่จะเล่นสลับปืนนี้นะอันนี้ผมแนะนำคือปืนนี้มันจะเก่งมากเลยถ้าเป็นด่านแคบๆอย่าง Night Edge หรือว่า Chefsted เนี่ยมันจะแบบโคตรเก่งเลยจริงๆด่านอื่นๆก็เก่งแต่ว่าต้องหาจุดให้เจอว่าเราต้องเล่นประมาณอย่างไหนได้บ้างอย่างเช่นด่าน Fault ก็อาจจะต้องเข้าในบ้านจุด B ตามจุด B อย่างเงี้ยก็จะเก่ง นะครับ
Smoke screen released.
แต่ก็ไม่ใช่ว่าด่านกว้างๆจะไม่เก่งครับคุณมีควันครับคุณมีควัน คุณก็ใช้ควันครับช่วย ใครที่ติดมีนิสัยติดชอบเข้าสโคปก็อาจจะไม่ชอบปืนนี้แน่ๆแน่ๆพูดเลยแน่ๆนะ คนที่จะชอบปืนนี้ก็คือคนที่วิ่งเข้าปะทะอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องเข้ากล้องซูมด้วยใช้ความพิ้วของโมเมนตัม ในการวิ่งกระโดดเข้าใส่ นะวิ่งกระโดดเข้าใส่แล้วก็ยิงมีแค่นั้นเลย เอาความเสถียร ล้วนๆนะ เสถียรกับ แม่นยำ ควบคุมด้วยแต่ไม่เอาการบังคับนะครับ mobility ตัดทิ้ง เพราะเราไม่ได้เข้ากล้องนะไม่จำเป็นแต่ถ้าไปเข้าสวยก็อาจจะได้ <laughs> ถึงโป๊ะ โอ้โห2ตัว
Artillery barrage ready.
โอ้โหเยอะข้างหน้าข้างโอ้ข้างล่างข้างบนเป็นไงคานมันเลยนะเพื่อน
Take some cover!
อยู่แถวนั้นแหละอยู่แถวนั้นแหละมันชอบคานมันชอบคานไอ้พวกนี้ อ้าวแล้วนอนตายกันซะแล้ว
Try not to get yourself hurt, all right?
เห็นปะเมื่อกี้ผมเข้า scope จะเห็นว่ามันช้ามาก แล้วก็เวลาเข้า scope แล้วมันจะเดินช้ามากด้วยเพราะฉะนั้น แล้วก็เวลาเข้า scope ยิงมันก็ปืนก็จะส่ายมากด้วยเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเล่น scope นะครับ ถามว่ายิงได้ไหมเดี๋ยวลองดู ไกลขนาดนั้นนะยิงได้เปล่าไม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ยกระสุนหมด เอ้ยอย่าทำร้ายผมเลย โอ้ย เขายังไม่รู้เขายังไม่รู้ เรียบร้อย โอ้โหพี่เอ้ย ผมไม่กล้าชุบเลย <laughs> ม่อนคอนยังไม่มีเลย ต้องไปแล้วแบบน่ะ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  ออก โอเค
Laying smoke screen!
อ้อ เอาสิอ่ะ เออเอาดิอ่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่
Smoke screen cover!
ไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> โดนดักก่อนเลย คนจะเกิดแล้วเนาะ ไกลไปไอตัวเลคอนไอตัวที่สองอะ โอ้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 ยดวงหลัง โอ้โหดีมาก เนียนเนียนไว้เนียนเนียนไว้อยู่ เนียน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  ฉันเนียนฉันเนียน เนียนโยเนียนโย
Smoke barrage ready. Artillery barrage ready.
โอ้ยเอาซะเกือบตายเลยนะพี่ อยู่ข้างไกลๆตรงนู้นไกลเกินไป
Take some cover!
เนี่ยมันไกลไปเห็นปะถ้ามันไกลไปมันก็ยิงไม่ได้แล้ว มันยิงอ่ะมันยิงแต่ว่ากระสุนมันจะเบาลงด้วยเพราะว่าระยะอาวุธมัน20 เมตรเอง
Bite the bullet, you'll be fine. You're lucky to have me.
เออไฟมากูก็ควันกบอ่ะ ทำไมเราไม่ยิงสวนเลยวะ ผมลืมบอกนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ mobile ก็ใช้ได้ถ้าคุณเล่น hipfire ถนัดนะครับเพราะว่าต้องทำใจนิดนึงว่าบน mobile เวลาคุณซูมเนี่ยมันจะไม่มีการอุ้ย missile เฉียดหัวมันจะไม่มีการดูดเป้าเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ skill มือล้วนๆนะครับ skill มือล้วนๆ เอาวะเอาวะ หมดเกลี้ยงจาน เป็ดปักกิ่ง
Artillery barrage ready.
ก็โดนยิงข้างหลังอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะ โอ้โหเยอะเลยพี่ยิงไม่ได้นะครับไกลเกินไป เอาไว้เอาไว้เอาเว้ยเอาเว้ย
Victory in sight. They can't hold much longer.
เอาเว้ยเอาเว้ยไม่มีระเบิดควันขอหน่อย
High threat enemy units marked. Eliminate them at all costs. Nice work.
เฮ้ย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 
High threat unit.
เกือบมองแล้วเกือบมองแล้ว
Smoke screen incoming. This is their last line of defense.
มีตัวหนึ่งอะมองไม่เห็น อ้ากูไม่น่าลุกเลย กระสุนหมด ว่าไงครับคนจีน โอ้จะตายเอาเนาะ มีอยู่อีก2ตัวมีอยู่อีก2ตัวข้างหน้าเราเลย
Strategic beacon deployed.
โอ้ ก็โอเคแล้วนะครับ ชนะไป จบแล้ว เย่ จะประมาณนี้นะฮะ เล่นให้ดูนะครับ เซตนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปที่ตรง Expert Choice ได้นะครับ ที่ผมส่งโค้ดให้ทีมงานของ Garena แล้วนะครับ ปืนนี้ดีไหม ก็เอาไป test เองนะ เผื่อใครอาจจะปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มอาจจะเอา scope ออกไหม เพราะว่าผมติด scope มาเผื่อเฉยๆนะครับ มันเป็น scope ที่ผมใช้ประจำ แต่ถ้าใคร ไม่อยากเอา scope เอาออกไปเลยก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าปืนนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ตัว scope อยู่แล้ว ก็วันนี้ผมเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ